โอ้ท
ฮะ
คือแม่ระเบิดเลยนะ
บรรยากาศตอนเช้า บขสชุมแพครับ ฟังบุญที่เป็นตลาด ตลาดสามล้อ มันยังขายของอยู่ได้ก่อนนี่ขึ้น หาเบื้องยากเลยครับนี่สิ ขายของขายของเร็วๆอ๋อมีคนลงอยู่ตัวไหนก่อน อ๋อคนหลายอยู่ไปจังหวัดเลยครับ ไป ตอนนี้ก็อยู่บนรถ แล้วนะครับทุกคนนั่งหน้าเลย นั่งหน้าเลยที่นี่ บรรยากาศข้างหลัง ยังขายของที่เรา จังหวัดเลยครับสิไปจังหวัดเลย อ่ะ
เอาพลามนะ
บอก นั่งหน้าครับวันนี้นั่งหน้า ก่อน ห่อเหรียญยัง <laughs> ยังขายของเราคนยังขายของ อืม กลัวกลัวกลัวที่ออกกับคุณแหละกลัว ฮะ
ไข่ข้าวจีน้ำเย็นจ้า มาบ่อย่างอีกด้วยลูก
บัวครับ ย่านผมย่านขี่แตกหรือเบิ้งเทิงรถไหม
แต่ว่ากินจะกินแล้วนะ
มันมีคนหรอก โอ้คุณน่ะเพิ่นมี ไก่มีหยัง
มีไก่มีเป็ดมีห่าน
นางหนาวอ่ะ โอ้ กูเริ่มรำคาญเสียงอ่ะอีดแอดอีดแอดนั่นแหละ โอ้ ผู้พันน่ะกดเงินน่ะ ฟังพุ่นที่เป็นบขสน้อยแม่นบ่ก่อน ฟังพุ่นบขสน้อยฟังนี่ที่เป็นบขสใหญ่ นี่ครับ บรรยากาศบขสมูลชีแพ้ก็ที่ประมาณนี้ ของขายของตลาดอู้ปิดไปหลายใช่ว่าตลาดไหม
ดังแอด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 
เออ
ดังมันก็ไปกันนะ
โอ้เบิ่งนะครับ มันก็ซื้อของซื้ออย่างไปขายได้ไหนเบิ่งสงอ่ะ
อันนี้ก็เป็น
ขายได้อยู่เรา จังสี่ขายขายได้เนาะ คนหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็ที่เดินทางไป จังหวัดเลยต่อครับ ตอนนี้ มากับดาราเกาหลี อากาศเย็นว่ะมึงกดเบิ่ง ไปแล้วครับ พอกันบขส บขสเลย มีฮอตเต้นนะทุกคนเอาเต้นไปนำไหมเนี่ย ไปแล้วครับจังหวัด อ๋อใหญ่ใหญ่
ต่อเจ้าฟอง
อำเภอชุมแพ เนี่ยข้างหลังมันก็บ่มีหยังเลยเนาะข้างหลังอะเอาแลนแลนผู้เจ้า รุ่น รุ่นอ้ายกูได้เนี่ยเนี่ยเรียนอยู่หนองไผ่อะเนี่ย เนี่ย เรียนอยู่หนองไผ่อะ แล้ว โอ้ มีคนมองนางสูบบุหรี่สูบ นางสูบยา นี่ส่วน สองแผ่น มันมีพับพับปานบินเลขวะ <laughs> อ๋อมาแล้วคนคงคนของไปแล้ว นานไปแล้ว นี่เป็นด้านในของตลาดครับเนี่ยบ่ได้พายางไปเลยเนาะรอบหน้านะครับสิพายางไป อือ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  อันนี้เขาเอิ้นถนนอิหยังวะ ถนนข้าวเหนียวที่ก่อนแม่นบ่ โอ้ร้านทองหลายแล้วอ่ะ อืมเนี่ยได้บักพริกแท้เนาะ โอ้ร้านนี้นี่ครับ นี่โผล่มาตรงตลาดก็จะมีร้านขายของ ร้านทัวร์ร้านน้ำ ตลาดเช้าอำเภอชุมแพ โอ้เลขอะเลขหลายแท้วะ อันฉัน ฝั่งบนที่เป็นโรงพยาบาลชุมแพครับ พูดได้ครับใหญ่บ่ ใหญ่ครับครับแต่บ่มีหม่องจอดรถ ว่ะ ข้างในบ่มีหม่องจอดรถเด้ก็ต้องมาจอดข้างๆยาวฮอดพุ่นแหละ พุ่นน่ะหม่องจอดรถโรงพยาบาล พี่ พี่ครับมองจอดรถโรงพยาบาล ผู้ใดมาโรงพยาบาลก็ บ่มีหม้องจอดรถก็หาหม้องจอดเอาแหละครับแล้วก็ย่างไปรถ ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่บขสจังหวัดเลยต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่บขส จังหวัดเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดเลยนะครับทุกคนแล้วผมที่ตกใจมากนะครับผมได้มาเห็นถนนด้วยทุกคนถนนไปจังหวัดเลยครับทุกคนเจริญมากๆสวยมากๆทุกคนแล้วก็บรรยากาศรอบข้างๆถนนนะครับเป็นบรรยากาศที่โอ้โหได้ฟีลจัดเลย คือบรรยากาศดีครับถนนก็ดีอ่ะทุกคนโอเคมากเลย ตอนนี้กำลังเข้าเขตภูกระดึง เอาอย่าว่านี่เรื่องบขส <laughs> ว่าบขสภูกระดึงโอ้ แม่นบ่ ห้องน้ำสามบาร์ มองพักรถเด้ โอ้นี่มองพักรถครับภูกระดึง บรรยากาศ มีคนลงอ๋อบางเรื่องมีคนลง มีคนลงอยู่ครับภูกระดึง สิมีคนมารับเนี่ยสามล้อบ่สามล้อบ่ สามล้อบ่สามล้อบ่ อ๋อมีคนขึ้นเยอะ
มันน่าไก่ไอ้กา นั่งแค่นั่งมองเป็นองค์หิน เฮ้ย นะ
โอ้ แต่ว่าบัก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 ว่านางสามล้อประมาณสี่สิบห้าสิบบาท มึงมึงมึงลองดูเอาว่าสินางจากบาทสามล้อ มา โอ้บอกก็สอนไงเลยครับเพิ่งพูด คนลงไหลเลย ไป เกือบแบงยี่สิบปิว อ่า
สามรอบวะ ไปใส่ครับ
ยังครับ เดี๋ยวหากันไปโรงพยาบาลจากบาทครับ
ไปใส่ครับนะ คนจะบาทก็ มากันเลยครับ
คนละสี่สิบเตี่ย
ไปที่
แม่นบอกว่าผมนั่งไปเคยนั่งไปสี่สิบบาทอย่างเนี้ย
โอ้ก็แพงแค่ ราคาคนเลย ห้าสิบบาทซะ
ผมนั่งไปสี่สิบห้าสิบบาทเองเด้ โรงพยาบาลน่ะ
ห้าสิบบาทแล้วจ้ะ โอ้ย น้องผมมึงขี่ไป
โอ้นี่บขส เลยอ่ะ ห้าสิบไปครับห้าสิบผมคืนรถเนี่ย ตอนนี้กำลังลด ลดราคาอยู่ สามล้อเพื่อนใจดีแล้วเพื่อนลดให้เหลือห้าสิบบาทอ่ะ แม่นบ่ อ๋อเบิ้งคุณอ่ะสามล้อหลายได้วะว่าแม่นอยู่ไอ้สปปลาว เบิ้งเอาเลยครับเพิ่นกำลังสิเฮ็ด สามสิบหรือสี่สิบบาทเนี่ยครับ <laughs> สุเทียนั่งไปนี่สี่สิบบาทหนึ่งเดียว ครับก่อน คนละสามสิบบาทกูมีสามสิบพอดี อ๋อเพื่อนบอกคนละสามสิบ มันไกลป่ะเนี่ยครับ โอ้ย
ไกล
บ่ไกล
ไกลยังครับ
อย่าว่าไกลเลย ครับกูเพิ่งเคยมาได้เนี่ย รอดป่ะเนาะเสียงรถไหม <laughs> อ่า จังหวัดเลย โอ้ถนนงามอยู่ด้วยล่ะ เออเออ นี่แหละครับบรรยากาศอยู่จังหวัดเลยเป็นที่ซี่ละถนนดีดี ดีครับ เสียงลมแห้งพบรถ นี่ครับ สถานีต่อไปก็นี่แหละโรงพยาบาล คือยังนั่งกลับบ้าน จากภูโศกไปฮอดบ้าน เอ้เมื่อวานเนี่ยกูนั่งภูโศกไปฮอดภูไซ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ไปจาก นั่งวินนั่งวินบ่
ซ้ำกัน บ่นั่งสามล้อ ซ้ำกันโอ้วินแพงไหม
อ๋อหมดแล้วแต่
โอ้หกสิบบาทคนหนึ่งข้าง
สามล้อบางเที่ยก็แพงอยู่กันบ้าน
เมื่อสามล้ออยู่บ้าน ได้กับกูแค่สี่สิบห้าสิบนั่นแหละ
เอามันไปจอดรถอยู่ตรงไหนวะเขาล็อกเขาล็อกเรา แต่มาจอดหน้าโรงพยาบาลเลย
โอ้มันแม่นบอกมันบอกว่ามันจอดหน้าโรงพยาบาลเขาเลยล็อกล้อ
บอกว่าให้จอดไม่จอด เที่ยมันจอดบางหน้า
แล้วก็อยู่ข้างหน้าสพทำไม โอ้โห
บอกว่าให้จอดมันจอดมัน
มันบอกว่า มันเห็นเขาจอดมันก็เลยจอดน้ำนะ โดนไปน้ำเขาซะ โอ้มันใกล้ไอ้สถานีตำรวจเลยต้นนี้เนี่ย มาแล้วครับมาแล้ว อ๋อตรงนี้จะเป็นเรือนจำ ศูนย์ราชการจังหวัดเลย ฮะ โอ้รถอย่างเนาะ นี่ครับ นั่งสามล้อกินลมครับ โอ้ข้างในไหมจะเดินด้น โอ้อยู่ใกล้ตลาดอยู่ โอ้คนขายของหลายอยู่เนี่ยอยู่ใกล้หมองกินอยู่ก็ว่าก็ได้
ก็หลายอยู่ วัน
ป๊อดมา
แต่วันเสาร์อาทิตย์
นี่ที่ฮอดแล้วครับโรงพยาบาล
เนาะวันเสาร์
ไป ถึงแล้วทุกคน นี่แหละ เป้าหมายก็ มา โรงพยาบาลครับ อ๋อโรงพยาบาล เลยไหม โอเคครับฮอดแล้วครับทุกคนครับ ถึงโรงพยาบาลแล้วครับทุกคน นะ ถึงโรงพยาบาลชุมไม่ใช่โรงพยาบาลเมืองเลยเนาะ คนคนเยอะมาก อยู่ที่พักอาศัยของญาติผู้ป่วยนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
ต้องขออภัยในการทำคลิปด้วยนะครับ ทุกคนครับผมจะต้องมาเฝ้าพ่อมาดูแลพ่อเนี่ยหลายวันเลยนะครับ ที่จังหวัดเลยก็ต้องขออภัยในการทำคลิปด้วยนะครับ ทุกคน โอเคครับทุกคนครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมต้องลง Channel ด้วยนะครับ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังหาหม่องนอนอยู่ครับ โอ้ มีหม่องตากผ้าอยู่เด้ล่ะ สันล่างครับ โอ้ คนนอนหลายแล้ว เบิ่งนะครับ โอเค แม่นบ่